หัวข้อ สามจุดสี่จุดสี่ นะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันเชิงซ้อนนะ เขาบอกว่าอนุพันธ์ f prime z ศูนย์นะของฟังก์ชันเชิงซ้อน f ที่ z เท่ากับ z ศูนย์นะครับ นิยามโดย f prime z ศูนย์เท่ากับลิมิตของ f z ศูนย์บวกเดลต้า z ลบด้วย f z ศูนย์ส่วนด้วยเดลต้า z ตัวนี้นะครับ take limit ให้เดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์นะครับ สังเกตว่านิยามก็เหมือนกันกับฟังก์ชันค่าจริงเลยนะครับ เพียงแต่ไอตัว z ศูนย์หรือว่าเดลต้า z ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนแค่นั้นเองนะครับ ในตัวอย่างที่ สามจุดสิบหก นะครับ เขาบอกจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f z เท่ากับ z กำลังสองที่ z ใดๆนะครับอ่าตัวนี้ถ้าใช้นิยามนะใช้นิยามอย่างที่เขาบอกมานะครับ ก็ยกนิยามมาเลยนะครับ z prime เอ่อ f f prime z เนาะอ่า f prime z นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตเดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์แล้วก็ f z บวกเดลต้า z ลบ f z นะครับส่วนด้วยเดลต้า z นะครับ ตรงนี้สังเกตว่าแทนที่จะเขียนเป็น z ศูนย์ผมเขียนเป็น z ไปเลย เพราะว่าโจทย์เขาให้ให้หาที่ z ใดๆนะครับคำว่า z ศูนย์ตรงนี้หมายความว่าเป็นเป็นตัวเลขมานะเช่น z ศูนย์เท่ากับหนึ่งบวก i z ศูนย์เท่ากับลบสามบวก i อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่คราวนี้ให้หาที่ z ใดๆนะผมก็เขียนเป็น z เลยไม่เป็น z ศูนย์ละนะครับอ่าตัวนี้จากสูตรที่เขาให้มานะครับก็แทนค่าลงไปลิมิตนะครับอของเดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์ไอตัวนี้เป็น f z บวกเดลต้า z นะครับดังนั้นดังนั้นค่าที่ได้ก็จะเป็น z บวกเดลต้า z z นะครับบวกเดลต้า z ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับตัวนี้ f z ก็ยกสูตรจากตัวนี้มาเลยมีค่าเท่ากับ z กำลังสองนะครับส่วนด้วยเดลต้า z นะดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตของเดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์นะครับตัวนี้ยกกำลังสองอยู่นะก็จะมีค่าเท่ากับ z กำลังสองบวก สอง z เดลต้า z บวกเดลต้า z ยกกำลังสองนะครับข้างหลังก็ลบ z กำลังสองอยู่ตรงนี้ส่วนด้วยเดลต้า z นะครับ อ่าสังเกตว่า สอง ตัวนี้ลบกันได้นะครับ z กำลังสอง ลบ z กำลังสอง นี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับเดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์ สอง z เดลต้า z บวกเดลต้า z กำลังสองส่วนด้วยเดลต้า z นะครับ นะเพราะว่าตัวข้างหน้าตัวข้างหลังมันหายไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้อ่าลิมิตตัวนี้นะครับถ้าผมดึงเดลต้า z ออกมาจากสองเทอมนี้ ผมก็จะได้เป็นเดลต้า z นะครับ แล้วก็ผมเอาเดลต้า z จากข้างล่างมาด้วยอ่า ดึงจากข้างบนมาจากสองเทอมนี้แล้วก็ดึงจากข้างล่างมานะครับ ดังนั้นตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น สอง z บวกเดลต้า z นะครับ แล้วทีนี้สองตัวนี้หารกันได้นะครับเดลต้า z หารเดลต้า z ได้หนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต เดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์ของ สอง z บวกเดลต้า z นะครับ เรา take ลิมิตให้เดลต้า z เข้าใกล้ศูนย์ดังนั้นค่าทั้งหมดที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง z บวกศูนย์ ก็คือมีค่าเท่ากับ สอง z นั่นเองนะครับ